สตรอเบอรี่ด้วยกันนะจ๊ะทุกคน มีสตรอเบอรี่หนึ่งจานเต็มๆ กินกับน้ำตาลงาจ้ะ เลย น้องสวยมาก หวานฉ่ำ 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 หวานน้ำตาล สตรอเบอรี่ลูกสวยมากเลยทุกคน กินเลย แซ่บ กินเปล่าๆ เปรี้ยวอมหวาน อร่อยมาก ลูกก็สวยดีนะ สตรอเบอรี่จากดอย แม่ค้าว่างั้น ชอบกินลูกแดงๆ ฉ่ำๆ ลูกใหญ่ น้ำตาลงา สวยเนาะ น้ำตาลงาก็ไม่มีน้ำจิ้มบ๊วยนะทุกคน น้ำจิ้มบ๊วยก็อร่อย น้ำตาลบ๊วยอะอร่อย มันจะเข้ากับสตรอเบอรี่มาก มีน้ำสลัดด้วยนะ มีแดง อุ้ย สวย หน้าสตรอเบอรี่นะ แบบตำสตรอเบอรี่ใส่ปลาร้าก็น่าจะดี ตำสตรอเบอรี่ อันนี้น้ำสลัดจ้ะ ก็อร่อยไปอีกแบบ แซ่บ